คลิปนี้นะครับทุกคนเราจะพามาชมกระบะรีโวเกรดรุ่นตัว ร๊อคโค่เครื่องยนต์ 2.4 ในราคา 1,146,000 บาทนะทุกคนที่เรานำมาตกแต่งเป็น จีอาร์สปอร์ต หล่อๆแบบนี้ทุกคน และที่โดดเด่นไปกว่านั้นนะทุกคนคือการเก็บงานดำเงารอบคันเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีล้อเป็นดำเงา ซุ้มล้อดำเงาขอบกระจกมองข้างอักษรรอบคันดำเงา รวมไปถึงการทำสีหลังคาให้เป็นดำเงาอีกทุกคน โอ้มันจะหล่ออะไรขนาดนี้ทุกคน กันชนท้ายก็เป็นดำเงานะทุกคน แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวฮุกด้านท้ายกับด้านหน้าให้เป็น 4 จุดนะทุกคน อันนี้เราโครงสติกเกอร์มุมไฟท้ายให้เป็นแบบ ร๊อคโค่ ติด stylish bar ให้เป็นแบบ ร๊อคโค่ เหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันทุกคน ภายในเรียกได้ว่าออปชั่นระบบความปลอดภัยจัดเต็มมากๆทุกคน เบาะไฟฟ้าแบบนี้นะทุกคน พวงมาลัย multifunction และตกแต่งดีไซน์แบบ piano black แบบนี้ทุกคน มี cruise control แอร์จะเป็น dual แยกอิสระซ้ายขวานะทุกคน และที่สำคัญเกรดรุ่น ร๊อคโค่ ทุกคน ไฟ ambient light ที่ประตู ทุกคนเอ้ย มันมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นทุกคนซื้อ จีอาร์สปอร์ต ก็ยังไม่มีนะทุกคน หน้าจอสัมผัสแบบใหม่หล่อๆแบบนี้ทุกคน สำหรับคันนี้นะทุกคนเราก็จะมีการอัปเกรดยางเข้าไปนะทุกคนเป็นยางซีรีส์ใหม่นะทุกคน 265 65 R18 นะทุกคนให้แก้มยางมีขนาดที่อวบอิ่มมากขึ้น ดูเต็มซุ้มมากขึ้น แต่แนะนำว่าจะต้องเสริมช่วงล่างเข้าไปด้วยนะทุกคน ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับเซลล์แชมป์ได้ครับผม